ครับผม สวัสดีครับ ผมนายธีรนัย ภาคภูมิ รหัสนักศึกษา 62115246104 เรียนสาขาวิชาพละศึกษาชั้นปีที่ 3 ครับ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอทักษะบาสเกตบอลขั้นง่ายไปสู่ขั้นยากนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับผมก็ทักษะแรกนะครับ จะเป็นทักษะการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลนะครับ ก็ขั้นแรกเราสร้างความคุ้นเคยกับลูกบาสนะครับ โดยการใช้มือนะครับ ตบลูกบาสนะครับ ไปเรื่อย ขั้น basic นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดความคุ้นเคยกับลูกบาสนะครับ ไปขั้นที่2ครับ บอลไขว้ขานะครับ เราต่อไปนี่ครับ ก็สลับข้างครับ ก็ทำท่าอย่างละ 30 วินาทีนะครับ ก็ต่อไป จะเป็นการเคาะบาสนะครับ ในระดับต่ำนะครับ แล้วก็สลับข้างครับ ก็สลับข้างครับ ก็เราจะทำท่านี้ 30 วินาทีนะครับ ต่อข้างหนึ่งพอทำครบข้างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปเราก็จะทำ เคาะบาสในระดับ power นะครับ ก็คือ สูงขึ้นมาครับ แล้วก็คอร์สครับ คอร์ส ครับก็ท่านี้ก็เหมือนกันครับ 30 วิต่อข้างนะครับ ก็ ถ้าจะเพิ่มความยากให้กับตัวเองก็คือการเคาะบาสโดยที่ไม่มองลูกบาสนะครับ ก็ใช้สายตามองข้างหน้านะครับผม ก็ท่าต่อไปก็จะเป็นท่า ไขว้หลังนะครับ ท่านี้ก็เหมือนกันครับทำ30 วินาทีนะครับ จะมาฝึกทักษะการส่ง ลูกบาสเกตบอลนะครับ ด้วย การส่ง2มือระดับหน้าอกนะครับ ก็การถือลูกบาสนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ เราทิศทางคือเราจะส่งในระดับอกเราก็ต้องม้วนมาก่อนแล้วปล่อยไปข้างหน้านะครับ ปล่อยไปข้างหน้า เป็นอย่างนี้ ปล่อยไปอย่างนี้ครับ เราก็จะใช้นิ้วโป้งในการผลักลูกบาสส่งแรงลูกบาสนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางในการ คุมทิศทางของลูกบาสนะครับผมก็จะมีลักษณะดังนี้ครับ นะครับผม ต่อไปก็จะเข้าแบบฝึก เราฝึกคนเดียวนะครับก็จะ มีไป ฝึกกับกำแพงนะครับผมก็มีดังต่อไปนี้ครับ ครับผมแบบฝึกการส่ง สองมือระดับอกนะครับก็เราจะใช้ขาข้างที่เราถนัดนะครับก้าวไปข้างหน้าเพื่อส่งให้ มีแรงในการส่งลูกบอลนะครับผมไม่มีดังต่อไปนี้ครับ เป็นต้นครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกการส่งบอลสองมือ กระดอนพื้นนะครับผม ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการแบบฝึก การส่งบอลสองมือเหนือศีรษะนะครับ ก็จะฝึกแบบเดียวกันเลยครับ ครับผมต่อไปจะเป็นทักษะการทำประตูของกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็จะมี การ layup การชูตอย่างนี้ครับก็วันนี้ผมครับจะนำเสนอการ layup แล้วก็การชูตนะครับก็มีดังต่อไปนี้ครับผม การฝึก layup ของกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็จะมีอยู่2จังหวะนะครับก็คือจังหวะแรกก็คือใช้เท้าข้างที่ถนัดนะครับก้าวไปก่อน จังหวะที่2นะครับก้าวข้างที่ไม่ถนัดนะครับก้าวมา พร้อมกับเท้าขวานะครับเท้าข้างที่ถนัดยกขึ้น แล้วก็มือที่ถือลูกบาสนะครับคือข้างที่ถนัดชูบาสขึ้นใช้แรงขานะครับใช้แรงขาจากข้างที่ไม่ถนัดส่งเรากระโดดขึ้นข้างบนนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นการฝึกการชูตนะครับการชูตก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับก็คือ1จะมีขั้นเท้านำเท้าตามนะครับก็ จะเอาข้างที่ถนัดนำหน้านะครับ2ย่อตัวนะครับ3มือที่ไม่ถนัดนะครับประคองบาสจับลูกบาสนะครับ แล้วก็4ใช้ข้างที่ถนัดนะครับจับลูกบาสโดยการจับก็จะเป็นใช้นิ้วครับแล้วก็มี ช่องว่างระหว่างอุ้งมือนะครับผม จะมีท่าจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ เราก็จะใช้การชูนะครับเราจะใช้แรงจากขาส่งลูกบาสก่อนครับผมก็จะมีดังต่อไปนี้